มีตีครับ
มะขามส้ม
อันนี้จะเปรี้ยวไหม
อันนี้都铁的两块。
อันนี้เปรี้ยวบอกผมว่าไม่สะเนาะ
โอเคครับไม่เป็นไรครับใส่พริกหน่อยครับ
我这个都开着。
แล้วก็พริกใส่ครับ ชิมครับ
再来做那个么？
เผ็ดเนาะเผ็ด
พริกจะไข่เผ็ดไหมพี่
เผ็ด
เผ็ดอยู่นะ
有啲အချင်းရတယ်အတောက်ရတယ်အလျှောက်ရတယ်
เผ็ดอยู่นะ
เผ็ดเผ็ด คนยักไอมันกินเผ็ดอยู่ มาပြောဒိုးစီလူတွေအဆက်စား
อืม
บอก ใช้ได้ไหม
ใช่
อ่า
စပ်ပါလေ
อาหารที่มันมีกะปิมันอร่อยอยู่แล้วไงอร่อยครับ
กะปิเนี่ยกะปิอย่างดี
กะปิก็หอมมากที่นี่ เดี๋ยวผมคิดว่าจะซื้อกะปิกลับไปบ้านดีกว่า
ดีดี
นะ
เมืองไทยไม่มีกะปิอย่างเงี้ย
กะปิหอมจริงๆครับเดี๋ยวจะซื้อกะปิกลับไป